My mind and your,
เฮ็ดช่ำเลยดิ
well, my mind guarantees a
ลงไหนอะไม่ได้ดูอะก็ตอนแรกมันลงเซเลต้าแล้วมันก็ย้ายอะ อยู่อุ๊ย เจอ
They're attacking me!
โอ้ย บอกได้ คนเดียว เพื่อนมันมาไปเอาไซก่อน
The action's over here.
เอาไซนะไม่ต้องสนใจใคร
Without a spool, I'm grounded.
Let's get a move on.
โอ้โหโดนใบว่ะ
Stop tracing and pick up your weapon.
I summon the Tai Chi Rift!
Oh.
Gaze upon my enemies.
Let them know fear!
The power of Chi is at my command.
Sorry.
โอเค
I don't like feeling vulnerable.
ไปเอาเลยไปเอาเลย อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
Without a spool, I'm grounded.
Hydrocoll, I owe you one.
Another annoyance.
โอ้ย
Let my power flow through you and become strong once more.
บล็อกได้บล็อก ได้
Hydrocoll, you're close. Come out, come out, wherever you are!
โอ้
I don't like feeling vulnerable.
อีมาตาลีตายยัง ฉันไปช่วยเพื่อนก่อนฉันไปรับแทนเพื่อนก่อน
Hydrocoll, you're close.
Without a spool, I'm grounded.
ไม่ มีเนี่ย ตายยานติไม่หมดนะมอน
The shadow will shortly begin to spread.
If only you
ตาย
Call it vengeance, but I don't care enough.
น้ำตายสนิทนะไซเกิดได้
Holes repaired, dents pounded out. I summon the Tai Chi Rift!
เลิศ
I prefer to save lives, but you got in my way.
เพื่อน
Sorry.
มัน
I summon the Tai Chi Rift!
Let my power flow through you and become strong once more.
The shadow thickens.
I suppose you expect gratitude?
Behold my might
The power of Chi is at my command.
อ อกเลย
It's broken.
I'm under attack!
เดี๋ยวไปรับ สู้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยวาร์ปออกมีอีวาร์ปตัวเฮียอะไรอ่ะสู้เลยมอนสู้เลยกูมาแล้วเลิศ ออกมาเป็นบัฟสแกน
The fight is over here.
โอ้ยมึงไอ้นี่กูหลุด
I summon the Tai Chi Rift.
อีวาร์ปจะตาย
Brave colors. Let them know.
วาบตายมอน
Another annoying step.
มอนเลิศเพื่อนมันมาทีเดียวมอน ตาย
I call it vengeance.
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันสู้กันอยู่ตรงนี้
Here.
มอนอีไซออกมาเติมอีไซออกมาเติม
Someone's angry at me.
ออกไหมยักษ์ยักษ์ยักษ์
Come out, come out, wherever you are.
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันมันคุณภาพมันคุณภาพได้ไหมมอน กันให้กันให้ เห็นไหมมันอีตี้ที่มันฆ่าเราตั้งแต่แรกเลยนี่
I just want
มอนช่วยหน่อยดิ
Ugh. Kindness.
The shadow will shortly begin to spread.
เลิศ เดี๋ยวโต ตาย
I call it vengeance, but I don't care.
มอนยักษ์ยักษ์ โอ้ยโทษ
Why are they attacking me?
ยักษ์ยักษ์ทีหนึ่งมอน
Let my power flow through
I hate being in someone's
ยักษ์ ตาย
and become strong once more.
I summon the Tai Chi Rift.
มอนมอนโยโตโยโต
The shadow begins.
I shall purify the souls of their filth.
The power of Chi is at my command.
มอนช่วยหน่อยได้ปะ
That's better.
มอนโยโตจะตายช่วยหน่อยดิ โอ้ยตีอื่นมา ช่างหีแม่มาแล้ว
Stir.
โอ้โหโอ้โหกูโดนตี้ข้างหลังอะมาจากไหนไม่รู้เนี่ย
So,
แล้วก็เจอพวกโซล่าเมืองคุยเกิดบน ออกเลย ใช่อุ๊ยมึงกูเจอคน
Enemies near.
นี่นี่นี่
Under attack here.
Do I need to beg?
I suppose you expect gratitude?
ไปไหนอะ มันไปไหนละ อุ้ยมึงมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่รอแจมรอแจม
I prefer to save my
And you thought I was just a pretty face.
but I hope this is good for you too.
โอ้
Sorry.
I hate being in someone's debt.
อุ้ยมอนมันล้างได้ด้วยว่ะ หรืออีปลายฆ่าได้ตาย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 
Another annoying step.
มอนโดนเหรอ มอนอยู่ไหนอะ อีเหี้ย
อืมมึงยิงแสง
You ready for a show?
ทั้งคู่พร้อมกันเลย
I summon the Tai Chi River.
ไปตามมันดิ
Well, you never.
เพราะว่าเกาะม่วงอีปายก็ได้มาจากวัดไม่ใช่ได้จากตรงนี้ มึงน่าจะฟาร์มไปแล้วตรงเนี้ย
ก็ไปเลยเวลาเออเนี่ยสู้กันแหละ
What's this?
เห็นเหรอ
มีศพ มีศพอยู่
เดี๋ยวจะได้ไป set warp ตรงไหนวะ
เนี่ย
นี่
Get going!
Take a look at this.
นี่
กำลังไปเนี่ย
มันจะหนีมันจะหนี
กูเฝ้าศพ
ศพยังไม่ตายเหรอ
ใช่ยัง ไม่ตายก็แบบมันลงแล้วใช่ไหมลงพื้นไม่ตาย
ใช่
Enemies near. Spool on ground.
ฟ้าไม่ได้นะ
The fight is over here.
อย่า ฟ้านะ
Do I need to beg?
โอ๊ยอีเหี้ยยังไม่หมดอีกเหรอ ดอกทองโอ้แบบหนึ่ง
Kindness.
ไม่ดู
Some way I can repay you.
ดีว่าตาย
Shame.
บอกได้บอกได้เลิศ ตายเลิศ
Well, you never said your safe word.
ตาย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  โอ้ย
ตัวเดิม
โอ้ย โอ้ยอย่าให้มันขึ้นได้ โอ้โห เอาไงจะออกไหมออกนะ ออกนะม่อนออกนะออกนะออกนะ
Command.
ไม่ไกลนะไม่ไกลนะ
Twice.
นี่
ออกเลยออกเลยให้มันเป็นผีบ้าดีว่าไปก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
มันจะ ไปแล้วป่ะแต่มันลงออกมา
ยัง
เหี้ย
โอ้ยมันมีรูนไถ
โอ้โห
โอ้ย อันตีหน่อยอันตีหน่อย
There must be.
Kind.
And you thought I was just a pretty face.
ตายเลย
บอกได้
I hope this is good for you too. Well, you never said your safe word.
ตายมอนอยู่ไหน มึงมีที่อื่นออกเลยออกเลยมีที่อื่น ออกเลยออกเลย ไปได้ปะออกได้ปะไม่มี warp ออกนะไปออกได้ปะ ต้องช่วยว่ะเข้าไปเลย
ตัว ตีแหละ
Just a pretty face.
มึงมาสู้เลย
สู้อยู่สู้ อยู่
I hope this is good for you too.
แก้ตรงไหนวะ แก้แล้วแก้แล้ว แก้แล้วกูแก้ของมันแล้วโอ้
โดน
มานี่มานี่มานี่อยู่ไหนอะเชื่อมกูเชื่อมกูเห็นกูไหมเห็นกูไหม <laughs>
ใช่
บ้า
The power of cheese at my command.
ออกเลยเชื่อมกูแล้วก็ออกมาเลยโอเคปะ
Oh, thank you.
มันเกาะม่วงนี่ก่อนนี่ก่อนนี่อุ้ยไม่
I
The same mistake twice.
เต็มด้วย
hate being in someone's debt.
หาไวเกินเฮีย
The shadow will shortly begin to spread.
เอลไอดอททองเอ๊ะเอลกอทอง
แม่
แล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วมันปัญหากูอยู่ มันน่าจะเจอกันสองตี้
ไปแล้ว ช่วยอีกวันได้ปะ
ได้
ทันเหรอ
ทัน
วิ่งไหมไม่จะมีมันได้ยิน
The shadow thickens.
กระเทยผู้ไม่ยอมตาย
พบกับ กระเทยถ้ามันเหลือหนึ่งคนมันจะไม่ยอมตาย
แล้วไงต่อ บอกเลย
Ooh, that was a close one.
กูมีให้อันหนึ่ง
What's this?
กูจะปั่นดาบใหญ่ลงไป
They're attacking me!
มันหนีมันหนี
อ่ะเพื่อนมา
เจเตอร์
The shadow will shortly begin to spread.
Another annoying stab.
ตายใช่ไหม
ตายแล้ว อีนั่นไงอีลูนไถอะอีที่ไถอะอุ้ยมันสู้กันอยู่มอสมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อีมอนอ่ะวิ่งไถ่ไปเลย
เอา
And now life's torment is over.
ไถมาให้หน่อย
เนี่ยไถ่ วิ่งไถ่
โอ้ยโดนโซสแลดออกก่อนนะกูไม่ไหวมอนกูไม่ไหวกูขอออกก่อนนะ
At my command.
I won't make the same mistake twice.
Holes repaired,
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
guts pounded out.
หิว
Thank you. I won't make the same mistake twice.
โอ้ย กลาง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 วงกลางวงไทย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 กลางวงหน่อยกูจะตายแล้ว
Being in someone's debt.
โอ้ยเหี้ยโซ่
โอ้ยไม่ไหวอ่ะมันอีเมอร์ซิเดสอ่ะมันบล็อกยากอ่ะ
Against the Empire.
ลาก่อน พี่ดอกทั้งเมอร์ซิเดสทั้งโซสแลดอีเหี้ย แต่ว่าเราดับมันอีตีมันได้เออเลิศ
ต่อสักทีเลยยอ
F ไปก็เท่านั้นแหละมึงบล็อกได้ไปเท่านั้นแหละมันก็
ออก
F ชนอยู่ดี
อีว่าเขากำลังเรียนรู้กับการไถอยู่
เออ
อย่าฆ่าผม
โอ้ไข่ไม่
ก็มันไถไถไถมัน
เนี่ย
เดี๋ยวกูจะไปเล่น Summoner War ละวันนี้ต้องตีบอส
ไม่มีกล่อง
อ๋อ
Under attack here.
แม่
ไหน
หนูไม่มีอาวุธ
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มึงบล็อกเฮียอะไร มึงบล็อกเฮียอะไรกูไม่มีอาวุธ
I being in someone's debt.
I can't believe I didn't see them coming.
อีมอนตายแดนกู
ไอ้เหี้ย
อีมอน
ของม่วงเลยนะสัตว์
โอ๊ย
ตัวเดียว
ไม่มีของอ่ะ บล็อกเฮียอะไรไอสัตว์กูไม่มีของมึงบล็อกเฮียอะไร
เปล่า
Things are getting spicy.
ได้ของเริ่มต้น
เออ
Next life.
วันหลังก็ลงบวกไปเลยมึงไม่ต้องลงแอปหรอกไปออกเลยออกได้ปะมีคนมาเพิ่มนะ
ไปเติมเปล่า เซ็ตใหม่
หรือบ้า
น่าต้องเซตใหม่นะ 98% นี่ไงปลายข้างหน้า
The shadow thickens.
เข้าไปเลยก็ได้นะเข้าไปเลยก็ได้
เขา
Could a girl get some help here?
จับผู้ชาย
ไม่นี่ มี ไซ
The fight is over here.
อืมกับทองเชนจ้ะ
I suppose you expect gratitude?
ไปเชื่อมอีปลาย
What? Where did you come from?
โอ้ย
I summon the Tai Chi Rift.
บล็อกได้2
Leave
Come out, come out, wherever you are!
demon summons. The power of Chi is at my command.
มึงใหญ่ไก่ใหญ่ใหญ่กูไม่ได้ดีเลยอ่ะ
I feel more like my old self.
มันยังขับเอาอยู่นะมันยังขับเอาอยู่นะออกได้ออกนะ
That will be ready soon.
ชาร์จนะ
วันตีได้สามตัวเลย
เลิศ
โอ้ยตี้อื่นมา
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเจอปี
ตาย
And now life's torment is over. It's broken.
มอนออกไปเติม
Time to bundle up!
เอา
Broken.
วิจิ
โอ้ย
Fighting a child.
เหี้ยหนูมาไป
จบเจอน้ำแข็งพุ่งจบ
Your death
มันน้ำ แข็งอ่ะอีดอกนิดเดียวเองกูไม่น่าปล่อยฟ้าไปเลยอ่ะ
is one step.
ก็ไม่รอดอยู่ดีป่าวะอีน้ำแข็งมาในนั่นอ่ะ เต็งเลยอุตส่าห์บล็อกได้แล้วน้ำแข็งมันไอ้นั่นกูอ่ะมันขัดแอนิเมชันกูอ่ะเอ้า ทำไมมันเกิดไม่ได้อ่ะ อ๋อมันเดดดอปะมันตายเร็วนี่ไป
ได้เดดอตายเร็ว เหี้ยพุ่ง